สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้พี่พลอยจะพามา เดินดูแถวซอยอะไรเขาเรียกซอยอะไรซอย31ค่ะนาเกลือนะคะ อยากให้มาดูแบบพี่พลอยจะพามาดูพัทยาตอนนี้อะค่ะ เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยตรงนี้คือบาร์ ตรงนี้คือเป็นบาร์แต่ก่อนนี้ เพราะว่าตอนนี้นี่คือปิดหมดแล้วก็ดูทีเดียวเงียบขนาดนี้ดูสิ หดหู่เนาะ น่ะดูสิ แต่ก่อนแถวนี้คนจะเยอะมากเลยฝรั่งก็จะเยอะบาร์ทั้งนั้นแถวเนี้ยไม่มีบาร์ไหนที่จะปิดเลย ดูตอนนี้ อันนี้โรงแรมที่สร้างใหม่ สงสัยคงจะรอเนาะ สงสัยก็คงจะต้องรอสิ้นปี จะเป็นยังไงก็ไม่รู้เนาะ อันนี้แต่ก่อนนี้ก็คนเยอะมากเลยบาร์นี้คนเยอะมากเลยดูตอนนี้สิเนี่ย โอ้ย เนี่ยอันนี้คือแต่ก่อนนี้เยอะมาก คนเยอะมาก แล้วแถวนี้ไม่มีเนี่ยตอนนี้ปิดหมดเลย ร้านนวดก็ปิด อันนี้โรงแรมกำลังจะสร้างใหม่สงสัยคงจะสร้างรอเนาะ รอที่ว่าคง สถานการณ์ดีๆแล้วคงจะเปิดสิ้นปีนี้ก็คงจะเนาะอย่าให้มี รอบที่3ที่4ขึ้นมาเลย ใจหาย ตรงข้ามนี้ก็เป็นโรงแรม เล็กวิลล่าสมัยก่อนนี้จะมีอาหารเช้า เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วปิดอยู่ รอให้เปิดเมื่อไหร่จะเปิดได้ก็ไม่รู้เนาะ แย่เลย อุ้ยร้านขายยาก็ปิดแล้วแต่ก่อนเปิดอยู่ ก็ปิดหมดแล้ว ดูพัทยาตอนนี้น่าสงสารเงียบเหงา เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพี่จะพา ไปเดินดูตรงทอร์มินอลเนาะ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย